สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรทตี้ มีโชว์นะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศ ค้าขายหน้าโรงเรียน โรงเรียนวัดเทพลีลา โรงเรียนที่อยู่ในวัดนะครับ เป็นโรงเรียนประถมนะครับ ดูนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าจะขายอะไรบ้างนะครับ
เขาจะกินไข่ใช่ไหม จ้า เอาอะไรดีคะ ไก่ทอดกะเพราเนาะ เอาแต่น้ำเลยใช่ไหม
มีข้าวแกง
แห่เทียน เขาแห่ไปวัดน้อยแน่เลย
ไข่ดาวไก่ทอด
ไอ้หลบสิคะลูก จะอยู่แล้วอยากจะให้รถชน
ไข่เนาะ รีวิวร้านอีกเห็นไหมโอ้ย รีวิวร้านให้ ไข่ดาว ไปแล้วไปตั้งขบวน ว่าเอ๊ะทำไมเด็กลงมา
หน้าโรงเรียนเด็กเยอะมากเลยนะครับ โรงเรียนอยู่โน่นนะครับ มีข้าวโพดต้มขายด้วยนะครับ ขายมาเท่าไหร่ครับ
มัดละยี่สิบห้าครับ
มาละยี่สิบห้านะครับ
ครับผม
โรงเรียนเด็กๆนะครับ โรงเรียนอนุบาลประถมนะครับ เครื่องดื่มแช่เย็นนะครับ น้ำเปล่านมกระทิงแดง ขนมเด็กๆนะครับ ร้านเครื่องเขียนนะครับ ขายปากกา ยางลบดินสอนะครับ เสื้อกันฝนก็มีนะครับ ถุงเท้าแมสก็มีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ข้าวแกงนะครับ
กะเพราไก่ค่ะลุง
กะเพราไก่ ไข่ดาว ไก่ทอด ไส้กรอกนะครับ ข้าวกะเพราไก่สิบบาท ไข่ดาวฟองละสิบ
บ๊ายบายค่ะ
ไก่ทอดชิ้นละสิบนะครับ มะละกอก็มีขายนะครับลูกละสิบบาท กล้วยหวีละสามสิบบาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของเด็กผู้หญิงนะครับ พวงกุญแจแขวนกระเป๋านะครับ ร้านน้ำป้านิ่มนะครับ ร้านขนมเด็กๆนะครับ ร้านของเล่นนะครับ สมุดภาพระบายสี พวงกุญแจลาบูบูก็มีนะครับ เลเซอร์ ไฟฉาย ของเล่นก็คู่กับนักเรียนนะครับ นักเรียนเด็กๆนะครับชั้นประถมนะครับ ลูกข่างแบบมีไฟหมุนนะครับ
อะไรครับ อะไรลูก มีสามสิบยี่สิบบาท
ตรงด้านหน้าโรงเรียนก็ ถนนช่วงนี้ปิดปรับปรุงนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายได้เฉพาะในช่วงนี้นะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับร้านค้า หน้าโรงเรียน ก็หมดแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ มีโชว์ด้วยนะครับ
ขอเปล่ายี่สิบบาท ยี่สิบบาท